สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศหกสี่ มาแบ่งปันกัน ต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรนี้นะคะ อ่า เป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะ เพิ่งคิดขึ้นมาใหม่นะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศหกสี่ นะคะ ส่วนหลักสิบบน อ่า เราลงให้ไปแล้วนะคะ เมื่อวานเราลงไปแล้วนะคะ หลักสิบบน วันนี้เราจะมาลงหลักหน่วยบนกัน ค่ะ เดี๋ <coughs> ยวเราจะมาทำไปด้วยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณ ท่านสมาชิกนะคะ และผู้เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ช่วยกดไลค์นะคะ และมีคอมเมนต์ดีๆเข้ามา ทักทายกันนะคะ หนึ่งไลค์ของท่าน หนึ่งคอมเมนต์ของท่านนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผู้คำนวณ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ถ้าผู้คำนวณนะคะ ตอบช้าบ้างนะคะ แต่ก็รอนิดนึงนะคะ ผู้คำนวณตอบแน่นอนนะคะ อ่านก่อนนะคะ แล้วก็ตอบ ยังไงก็ตอบนะคะ เพราะว่าเห็นความสำคัญนะคะ ของ อ่า ท่านผู้คำนวณ เอ้ย ท่านผู้ชมนะคะ ที่ อ่า ส่งกำลังใจให้กับผู้คำนวณนะคะ เห็นความสำคัญทุกคอมเมนต์นะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบวกเลขไปด้วยกัน ท่านผู้ใดนะคะ ที่ มีเวลาว่างนะคะ จะคำนวณพร้อมผู้คำนวณ เรามาบวกเลขไปด้วยกันนะคะ เผื่อผู้คำนวณบวกผิดบวกถูกนะคะ ดึกๆอย่างนี้นะคะ จะได้ทวงติงเข้ามากัน ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย หก บวกหก เป็น สิบสอง สิบสอง บวกเก้า เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสาม เป็น ยี่สิบสี่ เราก็ใส่สี่นะคะ สี่ บวกหนึ่ง เท่ากับห้า ห้า บวกอีกหนึ่ง เท่ากับหก เราได้เลขเด่น หลักหน่วยบนนะคะ ก็คือ สี่ ห้า และหก เลขที่ออกก็คือ สาม เก้า ห้า เพราะฉะนั้นวันนี้ของเรานะคะ ห้า หลักหน่วยบนนะคะ มานะคะ สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกห้าเป็นสิบหกแล้วก็สี่หกนะคะ หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด เราได้เลขเด่น หลักหน่วยบนนะคะก็คือหก เจ็ดและแปด เลขที่ออกก็คือ สาม ศูนย์ เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเจ็ด หลักหน่วยบนนะคะ มานะคะ สามบวกสามเท่ากับหก หก บวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เท่ากับสิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะ สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า เราได้เลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะก็คือสาม สี่และห้า เลขที่ออกก็คือหก ศูนย์ สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสาม หลักหน่วยบนนะคะ มานะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบหนึ่งบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เราได้เลขเด่น หลักหน่วยบนนะคะก็คือเจ็ด แปดและเก้า เลขที่ออกก็คือห้า สาม แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะแปด หลักหน่วยบนนะคะ มานะคะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองแล้วก็ใส่สองนะคะ สองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ เราได้เลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะก็คือสอง สามและสี่ เลขที่ออกก็คือสี่ สอง สองเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสอง หลักหน่วยบน มานะคะ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง เราได้เลขเด่น หลักหน่วยบนนะคะก็คือ ศูนย์ หนึ่ง และสอง เลขที่ออกก็คือ สอง เจ็ด ศูนย์ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ศูนย์ หลักหน่วยบน มานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศหกสี่ เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ สอง บวกสอง เป็นสี่ สี่ บวกห้า เป็นเก้า เก้า บวกห้า เป็นสิบสี่ แล้วก็สี่ สี่นะคะ สี่ บวกอีกหนึ่ง เป็นห้า ห้า บวกอีกหนึ่ง เป็นหก เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลข หลักหน่วยบนนะคะประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศหกสี่ นะคะก็คือ สี่ ห้า และหก เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรางวัลที่หนึ่งของเรา ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำเทปวิดีโอนี้การคำนวณนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่ สิบหก เมษายน พศหกสี่ นี้สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดไม่เป็นที่ถูกใจท่านต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ ท่านผู้ใดต้องการสูตรนะคะจะจดสูตรจดได้เลยค่ะ นี่คือสูตรนะคะ สูตรของเรานะคะเราจะใช้หลักร้อยบนบวกด้วยหลักร้อยบนบวกด้วยหลักหน่วยล่างและบวกด้วยสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเท่ากับ x ตัวที่หนึ่งได้เท่าไหร่นะคะบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สองและบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สาม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ หลักร้อยบนนะคะก็คือเลขสองนะคะเราจะบวกสองครั้งนะคะหลักร้อยบนบวกด้วยหลักร้อยบนเราจะบวกตรงนี้สองครั้งนะคะและบวกด้วยหลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างก็คือเลขห้านะคะและบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขห้านะคะนี่คือตำแหน่ง ได้เท่าไหร่นะคะเท่ากับ x ตัวที่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สองแล้วบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สามนะคะนี่คือที่มาของสูตรนะคะท่านผู้ใดนะคะจะแคปหน้าจอแคปได้เลยนะคะ แล้วก็ดูตามเส้นที่เรามาร์กไว้นะคะว่าจะตรงไหมนะคะ ค่ะ และท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะและพอมีเวลาว่างนะคะท่านก็ลองทำดูนะคะว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ สิบหก เมษายน พศหกสี่ นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ <coughs> แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ